สวัสดีค่ะ Hi, my name's Rosie and this is
สวัสดีครับ Tiff
and you're watching your favorite show, Newsbeat.
News Beeps
วันนี้โรซี่และทิฟยังอยู่ที่มิวเซียมสยาม
ใช่เลยครับ เราอยู่กันที่เดิมเลยตรงนี้ เพราะว่ามีอะไรให้ดูเยอะมาก เที่ยววันเดียวไม่พอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันนี้เราเพิ่งไปดูหลายอย่างที่ห้องที่โรซี่จำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่ามันน่าจะเรียกว่า
เรียกว่าห้อง ไทยแปลไทย
<laughs>
สาเหตุที่ชื่อห้องนี้นะครับ เพราะว่าภาษาอังกฤษของห้องนี้ชื่ออะไรครับจำได้ไหม
Defining Thainess Room
อ่า defining คือการ
นิยามใช
นิยาม การให้การจำกัดความ
่ อืม
Thainess ไทยคือไทยใช่ไหม
ถูกต้อง
เติม ness เข้าไป ness เป็น suffix ที่ใส่ไปแล้วจะเป็นเพราะว่าความเป็นไทย
เป็น ใช่ค่ะ
ซึ่งความเป็นไทยนี่คือแบบ โอ้โห มันเยอะมากเลยนะโอ้โหก็พูดตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงเลยนะ
อืม เทฟอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นเป็นจีน
อ๋อเหรอเหรอโทษ
เราพูดถึงความเป็นไทย เราพูดถึงประเทศไทย เราไม่ได้พูดถึงประเทศจีน
อ๋อ โดนโดนฝรั่งสอนแล้วนะฮะ โดนฝรั่งสอนแล้วล่าสุดนะฮะ
<laughs> ดุไหม
ดุมาก
<laughs> ดีแล้ว
<laughs> นี่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยครับที่มีหลักศิลาจารึก
ใช่
จนมาถึงอยุธยา โอ้โห มีอะไรต่างๆ ที่แบบน่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
จนมาถึงปัจจุบันที่มีการ go inter ไปแล้ว
ถูกต้องใช่
ความเป็นไทยเป็นยังไงห้องนี้ดีมากๆ อยากให้มากันมากๆเลยครับ
ใช่ มันก็น่าสนใจจริง
เมื่อกี้ก็เดินเข้าไปในห้องก็แบบ ก็เจอเด็กๆบอกว่าโหพี่ทิฟแบบตัวจริงเนี่ย ไม่เห็นจะแบบอ้วนเหมือนในทีวีเลยโหรู้สึกดีใจ
ๆอื มใช่ไม่อ้วนเลย น่ารักไม่เบา
ยังไงไม่เบา น่ารักไม่เบา
น่ารักไม่เบา
คือไม่ได้บอกว่าติ๊บอ้วนใช่ไหมหรือว่าเป็น
ไม่ได้บอกใครจะพูดแบบนั้น
เป็นคำชมน่ารักไม่เบา ไม่เบายังไง
อื ม
ตัวไม่เบาหรือว่า
ไม่ต้องคิดมากเทฟเทฟ
โอเคโอเคอ่ะวันนี้เราไปดูข่าวกันก่อนดีกว่าครับ ข่าวนี้ก็เกี่ยวกับค่ายมือถือของไทยนั่นเอง ไปดูกันเลยครับ ข่าวนี้ครับครูโรซี่ครับ
อืม
What Thailand can learn about telecom mergers from developed countries
อืม
ประเทศไทยสามารถเรียนรู้อะไรได้บ้าง จากการควบรวมกิจการโทรคมนาคมจากประเทศที่พัฒนาแล้ว
อ
อื
ืม
ม เดี๋ยวเจฟส่งให้ครูโรซี่อ่านนะครับ
ได้ค่ะ ประโยคนี้น่าสนใจเป็นประโยคแรกของเขาเลย A hot debate has been raging in Thailand since the recent announcement of the plan to merge True Corporation, a subsidiary of conglomerate Charoen Pokphand Group, and Total Access Communication, D TAC, a subsidiary of Norway's Telenor.
เกิดการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดในไทย นับตั้งแต่มีการประกาศแผนการควบรวมกิจการระหว่าง True Corporation บริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์
อืม
และ Total Access Communication หรือ ดี แท็ก บริษัทในเครือ Telenor ของนอร์เวย์อ่ะแล้ววันนี้ครับครูโรซี่มีคำศัพท์หรือว่าอะไรน่าสนใจจากประโยคนี้มาพูดคุยกันไหมฮะ
โอเค ได้จากประโยคนี้โรซี่อยากจะพูดถึงคำว่า a hot debate คำว่า debate แปลว่าการอภิปรายหรือการโต้เถียง
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะพูดว่า a hot debate ไม่ได้แปลว่าการโต้เถียงที่ร้อน
อ๋อนึกว่าไปโต้เถียงกลางแดดอะไรอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเมนูนี้
ไม่ใช่ ก็เป็นเหมือนการโต้เถียงหรือเป็นเรื่องที่กำลังมาแรงหรือสำคัญ
อ่า อืม มันสามารถแปลประมาณว่าเป็นการโต้เถียงที่ดุเดือดได้ไหมครับ
อืม ได้เลย
อืม นี่อยู่ที่บริบทด้วยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
Okay, so an example sentence could be climate change is a hot topic now.
ก็คือภาวะโลกร้อนครับ เป็นประเด็นที่มาแรงแล้วก็สำคัญมากในชั่วขณะนี้
อืม ใช่ค่ะ โอเค แล้วคำต่อไปเรามีคำว่า rage rage จริงๆ แล้วคำนี้มันสะกดว่า R A G E แต่ว่าเราไม่ได้ออกเสียงว่า rage rage ไม่ใช่
อืม
จริงๆ แล้วเราควรจะออกเสียงว่า rage เป็นเหมือนเสียง J
อ่า
rage ซึ่งบางครั้งเราจะใช้คู่กับคำว่า on rage หรือ rage on ความหมายเหมือนกันเลย
แปลว่าอะไรครับคำนี้ครับ
ก็แปลว่าโมโหหรือเดือดดาล
อืม
For example, I could say like he raged when he heard the bad news.
เขาแบบเดือดดาลมากเลย เวลาที่เขาได้ยินข่าวที่มันไม่ดีนะฮะเรื่องที่มันไม่ดีเขาก็รู้สึกแบบเดือดเดือดดาลเดือดพล่าน
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่พอใจเลย
แล้วทีนี้เนี่ยผมเคยดูพวกคลิปในโซเชียลครับ ที่แบบเป็นคลิปแบบแนว road rage
อ๋อ
อ่าเคยดูไหมฮะ
ก็เคยดูค่ะ แล้วก็เป็นคำศัพท์ที่ฝรั่งใช้กันบ่อยเพราะคำว่า
อืม
road rage แปลว่าการขับรถแบบอารมณ์เดือด
อ่าเขาเราดูเดือดเลือดพล่าน
ใช่ แบบอารมณ์เสีย
มาถึงปาดขวาปาดซ้ายปาดขวาปาดซ้าย
ไม่ใช่ ปี๊บปี๊บคำต่อไปคือ
อืม
merge merge คำนี้ก็สะกดว่า
อืม
M E R G E ซึ่งเราไม่ได้ออกเสียงว่า merge แต่เราควรจะออกเสียงว่า merge
ซึ่งคำนี้ก็แปลว่า ควบรวมนั่นเอง
อ
อ่าเพราะเป็นคำกริยา
ืม ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดเป็นคำนามก็เป็น merging การควบรวมก็มี
อืม
อ่า
So, for example, two large telecom companies may merge together.
สองกิจการโทรคมนาคมขนาดใหญ่ อาจมีการควบรวมธุรกิจเข้าด้วยกัน
อืม อื มแล้วก็อีกความหมายของคำว่า merge ก็คือกลมกลืน
อืม
อันนี้ก็จะเป็นความหมายที่สองของคำว่า merge.
อ่ายกตัวอย่างดีกว่าครับ
Okay, for example, Kate's black clothes merged into the darkness.
ชุดสีดำของเคสเนี่ยมันกลมกลืนกับความมืดมิดของบรรยากาศซะเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วคำสุดท้ายของวันนี้คือคำว่า subsidiary คำว่า subsidiary เป็นคำนามที่แปลว่าบริษัทย่อย
อืม โอ้บริษัทย่อยบริษัทนี้เป็นอะไรครับทำไมถึงย่อยได้กระเพาะย่อยได้ใช่ไหมแต่บริษัทมันย่อยได้เหรอครับ
ใช่ คิดว่าย่อยไม่ได้แต่ว่าก็เป็นอีกความหมายของคำว่าย่อยเพราะปกติเราคิดเกี่ยวกับย่อยอาหารแต่ว่าอันนี้เป็นบริษัทย่อย
อืม อืม
<laughs> So for example, our company has just created a new subsidiary overseas.
บริษัทเราเนี่ยครับได้มีการสร้างบริษัทย่อยที่ต่างประเทศ
ใช่ ซึ่งคำว่า overseas แปลว่าต่างประเทศ
แล้ววันนี้ครับคำศัพท์สุดท้ายก็จบลงไปแล้วนะฮะ
อืม
ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้แบบไปเดินเล่นที่พิพิธภัณฑ์ต่อนะครับเพราะว่าอยากไปดูอะไรอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับช่วงต่อไปครับใครที่ชอบดูหนังฟังเพลง
ได้ อืม
ถูกใจแน่นอนเพราะเราจะไปเจอกับช่วงมาดู
มาดู
มาดาม
มาดามอู้แล้วไปไหนต่อ
อ๋อที่ไปทางนี้เราสิ
เทปไปทางนี้
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ่ะไป
ไปไปไปโรซี่ไปทางนี้
แล้วแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดในช่วงมาดูมาดาม ช่วงที่มาดามจะมาแปลความบันเทิงให้เป็นภาษาที่แสนเริงรมย์ตอนที่แล้วกับเพลงเก่งแต่เรื่องคนอื่น ยังร้องไม่จบท่อนฮุกเลยนะคะ คือมาดามมดก็อยากรู้มากๆว่าจะเก่งอะไรกันได้อีก
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่นเก่งเหลือเกินเพราะเป็นเรื่องของเขา
เก่งเหลือเกินทำไมเราฉันยังเหงาสุดท้ายก็พ่ายแพ้ทุกทีโอ้โหเพราะมากเลย เพราะอะไรถึงร้องอ่ะ ถ้าอยากรู้ว่าท่อนนี้นะคะ พูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงไปชมกันเลยค่ะ
เก่งเหลือเกินเก่งแต่เรื่องคนอื่น
I'm so good, good at someone else's business.
เก่งเหลือเกินเพราะเป็นเรื่องของเขา
I'm an expert when it's not my matter.
เก่งเหลือเกินทำไมแล้วฉันยังเหงา
I'm so good, but why am I still lonely?
สุดท้ายก็พ่ายแพ้ทุกที
In the end I'm still a failure. ยาวขนาดนี้จะร้องเป็นเพลงได้ยังไงก่อน ขอโชว์ให้ดูละกัน ขอไมค์ด้วยค่ะ I'm so good, good at someone else's business. I'm an expert when it's not my matter. I'm so good, but why am I still lonely? In the end, I'm still a failure. โอ้โห เพราะมากเลยอะขนลุกเลยอะ เอาเป็นว่าการที่เราเก่งแต่เรื่องของคนอื่นมันก็ไม่ได้ผิดเสมอไปนะคะ เพราะว่าขนาดโค้ชเก่งๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ลงแข่งด้วยตัวเองเลย คมมากเลย ขนลุกไปหมดแล้ววะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของมาดามมดในช่วงมาดูมาดามใน News Beat แล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
กระดานดำภาษาอังกฤษเรียกว่า blackboard.
แต่ถ้าเกิดคุณน่ากอด แปลว่าคุณอะ cuddly คิมิโนโตะนิโกจิมะ
เชฟ